อยู่นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ นกหัวขวานมาเฮ็ดรูอยู่ในอันต้นพลัมนั่นแหละค่ะ มันเฮ็ดแบบรูอย่างสวยงามเลยมากเลยนะ ต้นไม้ต้นใหญ่เด้ค่ะบ่แม่นต้นน้อยเด้ เดี๋ยวเราจะให้เบิ่ง นะคะเบิ่งต้นมันต้นอันนี้ต้นพลัมเนาะค่ะ ต้นพรุนนั่นแหละบ้านเราจะเอิ้นพรุนเนาะ นี่ค่ะเบิ่งรูมัน ว่าสิตัดค่ะบัดนี้มื้อนี้ตัดไปแล้วสองกิ่ง แต่คิดว่ามันน่าสิบ่เหลือดอกค่ะ หมายถึงว่าต้นมันจะตายเนาะ งงมากเลยว่าหยังมันคือเจาะรูได้แบบ ต้นยังใหญ่เลยอะค่ะ ไม้มันผุนะคะ มันหาแมลงกินน่ะนะคะ อยู่สวนค่ะ กำลังดูว่าจะตัดต้นใดแน่ ต้นพรุนน่ะนะคะ กำลังดูว่าต้นใดน่าตัดแน่ โอ้ยอากาศหนาวมากเลยค่ะ เบิ่ง กำลังเทสไฟค่ะหม้อแปลงไฟ เขาเอาไว้กันสัตว์นะคะ อันนี้หม้อแปลงมัน ถูกกฎหมายนะคะ โบนไฟต่ำนะคะบ่แม่นแบบอย่างนั้นนะคะบ่แม่นอย่างแฮง พอช็อตซื่อๆนี่ไหมคะ อันนี้เอาไว้กันหมาบ่ให้มันเข้ามากัดแมวไหมคะ หรือว่าเอาไว้กันพวกหมีอะค่ะ พวกหมีมันจะเข้ามากินพรุนช่วงที่ พรุนมันสุกน่ะไหมคะ เพราะว่าแถวนี้หมีมันเยอะ เห็นแปลงนั้นบ่คะเขียวๆนะเพิ่นปลูกวีดด้วยนะคะ ปลูกข้าวสาลี ขึ้น เริ่มขึ้นแล้ว แปลงนี้เพิ่นทันได้ปลูกอยู่ค่ะ อันนี้ของเพื่อนบ้านเนาะ ของพ่อใหญ่อันที่เพิ่นปลูกมะเขือเทศให้ทันได้ปลูกอยู่ เขาเจ้าไถพรวนไว้ ไถกลบนะคะ หนาวมากแล้วค่ะน่าจะประมาณสัก บ่กี่องศาน่ะ แม่ she afraid อะทีวีเนี่ย เว้า เรื่องแมว แมวมันกัดกันค่ะ อันข้างหน้าน่ะก็ไถกลบไว้ซื่อๆค่ะ ไถกลบไว้ เนี่ย she walk up to Bakila นั่นน่ะ TV box เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ไถกลบไว้ซื้อค่ะในปลูกอีหยังเนาะ อุ้ยมือเย็นนี่เบิดแล้วค่ะ อากาศ How many degree now ฮะ กำลังถามจักองศาตอนเนี้ย
Five.
ตอนนี้5 องศาค่ะ5 องศา เอ้า my battery soon empty.
How empty so quick?
Oh, don't know. 2 o'clock already, that's why.
You want charge night time?
No, last night is 98% after I charge, I turn off it. 5 องศาค่ะ โอ้ยเย็นมากแล้วค่ะ อากาศมีนาเมษาเลยค่ะ จะเริ่มอุ่นขึ้น ช่วงนี้มีแดดอยู่บางมื้อ มื้อนี้บ่ค่อยมีเลยค่ะ มืดอื้อคืออยู่ อันนี้กุหลาบเนาะค่ะ โผล่ออกไปทางสวน เพื่อนบ้าน อันนั้นก็ไถกลบไปซื้อค่ะ แล้วแต่บางแปลงนะคะ บางแปลงเขาเจ้าปลูกบีเขาเจ้าสิปลูกใส่ช่วงหน้าหิมะเลย เพราะว่าเวลาหิมะตกมาใส่จั่งซี้มันก็จะคลุมไว้เนาะ เวลาอากาศดีขึ้นมันก็สิเริ่ม หิมะมันก็สิเริ่มละลายละลายลงไปในดินนะคะ เมื่อมันละลายเบิดอะ ข้าวสาลีก็เขียวเลยค่ะ โอ้ย ช่วงนั้นแหละค่ะ ช่วงใบไม้เริ่มผลินะคะ จะสวย จะเขียวขจีหมดเลยช่วงนี้มัน หนาวนะคะ ปีนี้บ่มีหิมะแม่ค่ะ มีหิมะน้อยมากแล้วจริงๆแล้วมกราเนี่ยนะยังมีหิมะอยู่ หรือกุมภาเนี่ยปีนี้ นิดหน่อยค่ะ แล้วก็ละลายหมดแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวทายให้เบิ่งใหม่เนาะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ พระอาทิตย์ขึ้น
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Not have yet. เรากำลังถ่ายตอนช่วงพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตอนนี้ยังไม่พ้น ขอบ ภูเขา
Coming soon.
Not even 1 minute เนาะ
Nee, can see the edge.
เนี่ย เห็นขอบแล้วนิดหน่อยค่ะ
Nee, good one.
มันเห็นแสงนะคะ แต่มันยังไม่ขึ้น นี่ค่ะ ขึ้นมาแล้ว
Wow.
เนี่ยขึ้นมาละ แต่ในกล้องมันไม่ค่อยสวยเหมือนอันจริงนะคะ อันจริงมันจะสะท้อนมากกว่า เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะคะ ทำไมมันมีสองจุดเนี่ย อ๋อ มันสะท้อนกระจก เหมือนมีพระอาทิตย์สองดวงเลยค่ะ เพิ่งจะ2 นาทีนะคะ You see the man in the picture in the phone? Look like the man.
No.
โอ้ สว่างจ้ามากเลยค่ะ วันนี้มีแดด ไม่สวยเหมือนตาเปล่านะคะ ตาเปล่าดูสวยกว่า